เขาชื่อไมล์สเขากำลังขับรถหนีออกมาจากบ้าน เพียงเพราะแม่ไม่เคยเข้าใจความต้องการของเขา
ไม่ แม่บอกแล้วไง ว่าลูกต้องแต่งงานกับหนูฟ้า นี่เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่จัดการไว้ให้หมดแล้ว
ผมบอกแม่ไปกี่ครั้งแล้วอะว่าผมจะแต่งงานกับคนที่ผมรักเท่านั้นนะแม่
ถ้าแกยังดื้ออยู่อย่างนี้ที่จะไม่แต่ง แกไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก แกไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก ไม่ ไม่
ไมล์สไม่อยากใช้ชีวิตตามที่ใครกำหนด ก็เลยเลือกที่จะหนีออกมา แต่แล้วก็ได้เจอกับเรื่องหนึ่งที่จะเปลี่ยนมุมมองเขาไปตลอดกาล
คุณ ขับรถอะไรของคุณเนี่ย
โหสวยว่ะ
คุณ
สวย
ขับรถอะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษทีครับพอดีผมรีบไปหน่อยคุณ
ถ้าคุณรีบทำไมคุณไม่มาตั้งแต่เมื่อวานล่ะคะ นี่มันทางม้าลายนะคะ
เอาเป็นว่าผมขอโทษคุณอีกทีแล้วกันนะครับขอโทษจริงๆฮะ
ฉันขอเรียนแจ้งให้คุณทราบนะคะและหวังว่าคุณจะทราบด้วยว่าการที่คุณขับรถประมาทแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและไม่ใช่แค่อุบัติเหตุกับฉันแต่ไม่ว่าจะเป็นกับเด็กผู้สูงอายุคนพิการฉันหวังว่าคุณจะระมัดระวังในการขับรถของคุณมากกว่านี้นะคะ
โหนี่คุณมาทั้งเสื้อกางเกงรองเท้าเลยนะฮะ
อะไรของคุณเนี่ย
ผมหมายถึงคุณมาเป็นชุดเลยอะ
ดูท่าทางคุณจะไม่ค่อยสำนึกเท่าไหร่นะคะวันหลังระมัดระวังมากกว่านี้ด้วยนะคะ
โห สวย ดุ เราต้องเอามาเป็นแฟนเราให้ได้ เราจะไม่ยอมให้แม่เราเนี่ย คุมถุงชนเราเด็ดขาด
ไม่มีใครเคยพูดกับเขาแบบนี้มาก่อน เขาประทับใจเธอ เพราะเธอเห็นว่าชีวิตคนสำคัญกว่าข้ออ้างใดๆของเขา
คุณจะไปไหนอะผมไปส่งคุณได้นะ
เอ๊ะนี่นายคนเมื่อเช้านี่
คุณจำผมได้นี่
ต้องจำได้อยู่แล้วเพราะนายเป็นคนอันตรายไงล่ะ
ผมอะชื่อไม้นะคุณชื่ออะไรอะ นี่ผมก็อยากรู้จักคุณจริงๆ
Hello lady lady
สวัสดีค่ะคุณชีด
สวัสดีครับนี่พี่ซื้อขนมมาฝากด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีครับผมสบายดีนะครับ
ค่ะ
<laughs> โอ้ชอบขนมใช่ไหม ใครอ่ะนี่คนส่งของแถวนี้ป่ะครับเนี่ยแต่งตัวดูซกมกมากเลยน้องเลเน่
ขอโทษด้วยครับผม ชื่อไมค์ครับผมขับวินอยู่แถวนี้แหละพี่
ขับวินโอ้ยดูสภาพสิน้องเรเน่จ๊ะพี่ว่าเราอย่าไปเสียเวลาคุยกับคน จนๆดูซกมกโสมมอย่างนี้เลยนะจ๊ะเพราะว่าพี่เนี่ยระดับผู้จัดการโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอมันคนละชั้นกันน้องเรนนี่พี่ไม่อยากคุยเสียเวลาพี่ว่าน้องเรนนี่ไปกับพี่ดีกว่านะ รถพี่เนี่ยแอร์เย็นเบาะนุ่มนั่งสบาย
ต้องขอบคุณคุณชิดมากเลยนะคะแต่พอดีวันนี้เลนนี่มีธุระ
งั้นเรนนี่ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวพี่เดินไปส่งเรนนี่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพวก เห็บเหลือบไรอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะได้ไม่มาตอมน้องเรนนี่ไงจ๊ะ <laughs> ไปกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันดีกว่าจ้ะไป เชิญครับน้องเรนนี่
สวัสดีครับวันนี้ผมมีนัดคุยกับคุณสายหยุดนะครับ
ไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณไมค์ครับ
นี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง เฮ้ย นี่มัน18มงกุฎชัดๆเลยนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้แหมอัปเกรดมีแต่งตัวเนียนเชียวนะ เอ้าเรามาทำอะไรที่นี่นะฮะ
พอดีวันนี้เนี่ยผมมีนัดกับคุณแม่ครับ
แม่เป็นใครแม่เป็นคนกวาดพื้นหรือไงฮะ
ที่ผมมาวันนี้เนี่ยผมมารับตำแหน่งใหม่ซึ่งตำแหน่งที่ผมจะได้เนี่ยนั่นก็คือรองประธานบริษัทของบริษัทแห่งนี้
รองประธานบริษัทเฮ้ยน้อง โดนตัวไหนมาสภาพเองเนี่ยนะบอกเลยพูดตรงๆนะแค่เนี่ยเป็นยามเนี่ยยังสมัครไม่ผ่านเลยมั้งน้องฟังพี่นะที่นี่ไม่รับคนต่ำต้อยอย่างนี้ ออกไปได้แล้ว อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี่มิจฉาชีพชัดๆ
ใจเย็นนะคะคุณชิดใจเย็นๆค่ะ
ชิด เป็นอะไรของนายเสียงดังเอะอะโวยวาย
คุณนายครับนี่เลยครับมิจฉาชีพเมื่อกี้อยู่ๆก็มาบอกว่าเป็นรองประธานบริษัทอะไรก็ไม่รู้ครับคุณนาย
ไม่ ลูก
มา
นี่ลูกชายฉันเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ
ลูกชายคุณนาย เป็นไปไม่ได้เฮ้ยไม่จริงใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้
อ้าวคุณนายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเนี่ยเป็นผู้จัดการโรงงานนี้ครับถามผมได้ทุกเรื่องเลยนะครับเกี่ยวกับโรงงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมนู้นมุมนี้มุมนั้นทุกซอกทุกมุมถามผมได้เลยครับผมเนี่ยรู้ทุกเรื่องเลยครับผม ได้เลยนะ
ท่านเจ้าสัวชะลอคะมาบริษัทดิฉันมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
<laughs> ผมก็จะมาคุยเรื่องลูกๆของเราที่จะแต่งงานกันไง
แม่ผมไม่เอานะไม่แต่งนะ
ไม่ ใจเย็นๆลูกใจเย็น
ไม่แม่เราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วว่าผมจะไม่แต่งงานกับคนที่ผมไม่รู้จักอะแม่
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ไม่รู้จักได้ยังไงลูกสาวผมว่ายืนอยู่ที่นี่ นี่ไงเรนนี่ลูกสาวผมเอง
เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย
ท่านเจ้าสัวชะลอคะในเมื่อลูกชายดิฉันปฏิเสธ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ ในเมื่อลูกชายคุณไม่อยากแต่งงานกับลูกสาวผม งั้นก็ไม่จำเป็นต้องให้ลูกสาวผมฝึกงานอยู่ที่นี่ ไปเรนนี่เรากลับไปฝึกงานที่บริษัทกันแล้ว
เรนนี่
เดี๋ยวท่าน ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ไม่ได้แต่งงานเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับผมหมายความว่าไม่คิดว่ามันจะแต่งเร็วขนาดนี้ความรักมันต้องใช้เวลาท่าน แต่ผมขอโอกาสแบบนี้ได้ไหมผมขอโอกาสได้ทำความรู้จักกับเรนนี่จริงๆให้เราได้รักกันจริงๆและผมสัญญากับท่านเลยว่าผมจะแต่งงานกับเรนนี่ด้วยความรักจริงๆครับ
เขาไม่ยอมถูกคลุมถุงชน สุดท้ายก็กลับมาตกหลุมรักคนที่พ่อแม่เตรียมไว้ให้ แต่ครั้งนี้ไม่ต้องมีใครคลุมให้เพราะความรักมันคลุมให้หมดแล้ว
คุณรู้ไหมคะว่าเราเกือบจะไม่ได้รู้จักกันแล้วเพราะความประมาทของคุณเกือบทำให้ฉันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพราะอุบัติเหตุ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่เราหรอกจริงๆมันก็คือรวมไปถึงคนอื่นด้วยที่ไม่ควรจะต้องมารับกรรมจากความประมาทของเรา เอาเป็นว่าผมสัญญานะผมเนี่ยจะรักษากฎจราจรทุกข้อเพื่อเป็นของขวัญให้กับเรนนี่
สสส ไม่ได้ขอให้คุณหยุดรัก แต่ขอให้คุณหยุดรถเมื่อถึงทางม้าลาย